สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนะ ในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของคลองสามวานะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า วันนี้ดาวจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ ไปกันเลย อันนี้เรามาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อวัดให้เนาะ
เป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่อื่นๆเนาะจะมีวิวถ่ายรูปมากมายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์นะคะ ทั้งภายในนะคะ แล้วก็ภายนอกสถานที่นะคะ ได้ออกแบบพุทธวิหารทั้งหมดนะคะ เป็นศิลปะแบบไต้หวันผสมผสานกับจีนนะคะ
อันนี้นะคะเป็นพระการนี้นะคะโพธิสัตว์นะคะ นี่นะดูออกแบบรอบๆนะคะ
มาด้านในนะคะ จะพบองค์พระประธานนะคะ ทั้งสามองค์นะ สีทองสวยงามอร่ามตาค่ะ
อันนี้จะเป็นระฆังนะคะ
ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ส่วนจะเป็นด้านบนนะ จะสูงมากๆเลยนะคะ เราก็จะมีด้านล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศบรรยากาศรอบๆนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเจ้าเจ้าแม่กวนอิมเนาะ นะคะ นี่ที่เราถ่ายกัน อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีศาลาศาลาเมตตานะคะ อันนี้เป็นศาลาเมตตานะ ก็จะมีต้น สวยมากนะ
ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของดาวด้วยนะคะ